สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องเสี่ยวเอ้อ OFFICIAL วันนี้เราอยู่กับสำนักถังเลิศภพจบแดน หรือถังซานภาค2นะครับ ซึ่งเนื้อหาเหตุการณ์ต่อไปนี้อ้างอิงตามนิยายทั้งหมดนะครับคำเตือนเนื้อหาต่อไปนี้เป็นการสปอย ถ้าพร้อมแล้วเชิญรับฟังได้เลยครับ หลังจากหัวอี้ห่าวเดินออกมาจากสนามประลองสัญญาณ เขาก็ถูกรายล้อมไปด้วยนักเรียนจำนวนมากในทันที ลูกพี่หัว เจ้าควรอธิบายให้ชัดเจนว่าเกิดอะไรขึ้นกับวงแหวนยานแสนปีของเจ้า หลานสู้สู้ร้องออกมาขณะยืนอยู่ข้างๆเขา ใช่แล้วลูกพี่หัว เจ้าต้องชดใช้กางเกงให้กับข้าด้วย ข้าเกือบจะฉี่รดตัวเองเพราะเจ้า โจซือเฉินยืนอยู่ข้างๆก็พูดออกมา ข่าวทำให้นักเรียนของเขาระเบิดเสียงหัวเราะในทันที เจ้าคงไม่ได้ฉี่จริงๆใช่ไหม หากเจ้าฉี่ต่อหน้าทุกคนที่นี่ ข้าจะจัดการเจ้าซะ หัวอี้ห่าวก็กล่าวอย่างไม่พอใจ โจซือเฉินก็หุบปากลงทันที หัวอี้ห่าวพูดเสียงดังว่า ข้าแน่ใจว่าทุกคนสามารถคาดเดาได้ว่าวงแหวนยานแสนปีของข้าเป็นของปลอม ข้าสามารถพูดได้เพียงว่ามันเป็นทักษะยานใหม่ที่ข้าได้รับ ซึ่งไม่มีการใช้งานจริงอย่างอื่น ข้าจะไม่พูดถึงรายละเอียดเพิ่มเติมใดๆ ข้าขอเก็บไว้เป็นความลับ การทดสอบขั้นสูงเพิ่งเริ่มต้นขึ้น และจะไม่จบลงเพียงเพราะเรื่องดังกล่าว ขณะที่หัวอี้ห่าวและนักเรียนคนอื่นกลับมาที่ชั้นเรียนอย่างร่าเริง ใต้หวาปินก็ได้ยืนอยู่ในมุมมืด ซึ่งอยู่ห่างไม่ไกลจากพวกเขานัก ขณะที่เขาเช็ดคราบเลือดที่มุมปาก ก็มีแสงอันโหดร้ายปรากฏขึ้นในดวงตาของเขา หวาปิน เจ้าไม่เป็นไรใช่ไหม จูลู่ถามด้วยความเป็นกังวล ใต้หวาปินก็ตอบอย่างเย็นชาว่า ช่วยข้าขออาจารย์มู่ลาพักร้อนที ข้าจะออกไปข้างนอกสักหน่อย เจ้ากำลังจะไปทำอะไร จูลู่ถามต่อ เจ้าสนใจเรื่องของตัวเองเถอะ ใต้หวาปินพูดออกมาอย่างเย็นชา จากนั้นเขาก็หันหลังและจากไป เนื่องจากการทดสอบเลื่อนระดับถูกยกเลิก นักเรียนห้องเรียนที่1และห้องเรียนที่2จึงต้องกลับไปที่ห้องเรียนของตนเพื่อเรียนต่อ หลังจากสนทนาการสั้นๆระหว่างหวังเยียนกับอาจารย์โจอี้ พวกเขาก็เรียกหัวอี้เหามาเพื่อสอบถามคำถาม 2-3 ข้อ หลังจากนั้นพวกเขาก็เริ่มชั้นเรียนตอนบ่าย แต่หัวอี้ห่าวไม่ได้กลับไปที่นั่งของเขา เขากลับยืนอยู่ข้างแท่นสอน จากนั้นอาจารย์โจอี้ก็ถูกเรียกตัวไปโดยอาจารย์ของแผนกการสอน ขณะที่ผู้อำนวยการโต้ไวหลุนกำลังจัดประชุม หวังเยียนก็พูดกับนักเรียนห้องเรียนที่หนึ่งว่า เนื่องจากสถานการณ์พิเศษทำให้การทดสอบเลื่อนระดับจะถูกเลื่อนออกไป 2-3 วัน สิ่งนี้จะทำให้เจ้ามีเวลาฝึกฝนเพิ่มขึ้นอีกเล็กน้อย วันนี้พวกเจ้าทุกคนได้เห็นการต่อสู้ระหว่างหัวอี้หาวกับหมาป่าปีศาจวายุแล้ว สัตว์วิญญาณคือพวกที่ไร้ความรู้สึก และสิ่งแรกที่เจ้าต้องทำเมื่อต่อสู้กับพวกมันคือใจเย็น เจ้าต้องแสดงทุกสิ่งที่เจ้าเรียนรู้มา สัตว์วิญญาณไม่น่ากลัว ส่วนใหญ่พวกมันจะต่อสู้โดยอาศัยสัญชาตญาณตามธรรมชาติเท่านั้น ประการแรก เจ้าต้องเอาชนะอุปสรรคทางจิตใจของเจ้าให้ได้ เนื่องจากความกลัวจะทำให้ความแข็งแกร่งในการต่อสู้ของเจ้าลดลงอย่างมาก ปล่อยความกลัวของเจ้าออกไป เมื่อนั้นเจ้าจึงจะทุ่มสุดตัวได้ ขณะที่พูดเขาก็มองไปที่นักเรียนแล้วพูดต่อว่า ถามตัวเองดูว่าเจ้ากลัวแค่ไหน ตอนที่หมาป่าปีศาจวายุปรากฏตัวออกมา นักเรียนจำนวนมากก็ก้มหน้าลงด้วยความอับอายทันที หวังเยียนกล่าวต่อไปว่า มันไม่ได้เกิดขึ้นเพราะเจ้าอ่อนแอ แต่เป็นเพราะเจ้าไม่มีประสบการณ์ใดๆในการต่อสู้กับสัญญาณ หากเจ้าต้องต่อสู้กับเพื่อนร่วมชั้นที่มีพลังเท่าๆกัน เจ้ายังจะกลัวอยู่ไหม แน่นอนว่าเจ้าจะไม่รู้สึกแบบนั้น นั่นเป็นเพราะว่าเจ้าเชื่อว่าเพื่อนร่วมชั้นของเจ้าจะไม่ทำร้ายเจ้าจริงๆ แล้วเจ้าคิดว่าศาสตร์วิญญาณหรือวิญญาจารย์อย่างพวกเราใครแข็งแกร่งกว่ากัน ข้าสามารถให้คำตอบที่ชัดเจนแก่เจ้าได้ ภายใต้สถานการณ์ที่ทั้งสองฝ่ายมีการฝึกฝนที่เหมือนกัน วิญญาจารย์อย่างพวกเราจะต้องเป็นอันดับหนึ่งอย่างแน่นอน ขณะที่พูดมาถึงจุดนี้ เขาก็ยกมือขึ้นและชี้มาที่หัวของตัวเอง พร้อมพูดว่านั่นเป็นเพราะว่ามนุษย์เราฉลาด เจ้ากลัวสัญญาณเพราะพวกมันมีสติปัญญาต่ำและมีความตั้งใจที่จะฆ่าอย่างไร้ความปราณี แต่เพียงแค่รอจนกว่าเจ้าจะคุ้นชินกับรูปแบบการต่อสู้กับสัญญาเหล่านั้น เมื่อถึงจุดนั้น เจ้าจะค้นพบว่าผู้ที่น่าเกรงขามอย่างแท้จริงคือวิญญาจารย์อย่างพวกเรา เราใช้วิญญาณยุทธและทักษะญาณของเราเพื่อสร้างกลยุทธ์ต่างๆได้มากมาย แต่เจ้าต้องจำไว้ว่าไม่ว่ากลยุทธ์จะโดดเด่นเพียงใด หรือทักษะญาณจะทรงพลังแค่ไหน เฉพาะผู้ที่มีความกล้าหาญเท่านั้น จึงจะสามารถแสดงพลังที่แท้จริงของพวกเขาได้ การทดสอบเลื่อนระดับนี้จะตัดสินว่าเจ้าจะสามารถเรียนต่อที่โรงเรียนได้หรือไม่ ในทางใดทางหนึ่ง เจ้าสามารถพูดได้ว่าสิ่งนี้จะตัดสินอนาคตของเจ้าด้วย วันนี้เรามีบททดสอบในนาทีสุดท้ายเพื่อพัฒนาความกล้าหาญของเจ้า อี้ฮาว มีความสามารถในการเปลี่ยนสีและกลิ่นอายของวงแหวนยานของเขา ข้าขอให้ทุกคนอย่าปลดปล่อยวิญญาณยุทธของเจ้าออกมา ไม่ว่าเจ้าจะรู้สึกกดดันมากแค่ไหน พยายามสงบสติอารมณ์เอาไว้ อี้ฮาว เจ้าเริ่มได้เลย หัวอี้ฮาวพยักหน้า แสงสีทองก็ส่องประกายในดวงตาของเขา แล้ววงแหวนยางสีขาวสองวงก็ค่อยๆลอยขึ้นมาจากใต้ฝ่าเท้า มันเป็นลักษณะที่ดูเหมือนกับวงแหวนยาง10 ปี เมื่อตอนที่หวังเยียนเรียกเขาไปที่ด้านข้างเพื่อสอบถามคำถาม 2-3 ข้อเกี่ยวกับเรื่องนี้ ไม่ว่าเขาจะเต็มใจใช้วิธีนี้เพื่อช่วยนักเรียนคนอื่นๆหรือไม่ หัวอี้ห่าวก็ได้อธิบายสั้นๆแล้วว่าทักษะวิญญาณของเขาทำงานอย่างไร ไม่อย่างนั้นหวังเยียนคงจะไม่ถามเขาแบบนี้ ทางด้านหัวอี้ห่าวก็ไม่ลังเลและปฏิบัติตามทันที เขาเป็นหัวหน้าชั้นเรียนจึงเต็มใจช่วยเพื่อนร่วมชั้น และยิ่งไปกว่านั้น เขาไม่สามารถปกปิดทักษะการลอกเลียนแบบของเขาได้ มันจึงไม่จำเป็นที่จะต้องเก็บไว้ เขาสามารถทำให้ศาสตร์วิญญาณจำนวนมากตายได้ โดยอาศัยคำแนะนำของหนอนไหมน้ำแข็งเทนเมอร์ นอกจากนี้ สิ่งนี้ทำให้หัวอี้ฮาวได้สัมผัสกับรูปแบบที่หลากหลายของทักษะนี้ วงแหวนยางสีขาวอายุ10 ปีเหล่านี้จะไม่ส่งผลดีต่อนักเรียนที่อยู่ใกล้เคียงมากนัก สีของพวกมันก็เปลี่ยนจากสีขาวเป็นสีเหลืองอย่างรวดเร็ว เมื่อมองดูวงแหวนยานที่มีการเปลี่ยนสีอย่างกระทันหัน นักเรียนห้องเรียนที่1ก็ประหลาดใจ ทักษะนี้ลึกลับจริงๆ มันสามารถเป็นสีของวงแหวนยานของหัวอี้หาวได้ตามต้องการ หวังเยียนกล่าวด้วยน้ำเสียงที่เคร่งขรึมว่า สีขาวหมายถึงวงแหวนยานอายุ10 ปี ซึ่งเป็นวงแหวนยานระดับต่ำสุดที่วิญญาจารย์สามารถหลอมรวมได้ สีเหลืองแสดงถึงวงแหวนยาน100 ปี สีของวงแหวนยานจะเปลี่ยนไปตามอายุ เจ้ารู้หรือไม่ว่าทำไมถึงเป็นเช่นนั้น เพราะมันอัดแน่นเต็มไปด้วยพลังมหาศาล และทุกทักษะญาณจะใช้พลังนี้ในวิธีที่ต่างกัน และไม่ใช่ว่าผลของวงแหวนยานระดับต่ำจำเป็นต้องต่ำเสมอไป ต่อมาวงแหวนยานสีเหลืองก็เปลี่ยนเป็นสีม่วงอีกครั้ง เมื่อวงแหวนยานสีม่วงสองวงซึ่งแสดงถึงระดับพันปีปรากฏขึ้นร่างกายของหัวอี้หาวก็เริ่มส่งแรงกดดันที่มองไม่เห็นทำให้นักเรียนห้องเรียนที่หนึ่งค่อนข้างกังวลท้ายที่สุดในชั้นเรียนทั้งหมด มีเพียงหวังตงเท่านั้นที่มีวงแหวนยานพันปี ทุกคนระวังตัวด้วยหัวอี้หาวพูดเสียงดัง วงแหวนยานพันปีสองวงที่อยู่บนร่างกายของเขาก็เปลี่ยนไปอีกครั้งสีม่วงเข้มขึ้นในทันใดจนกระทั่งค่อยๆเปลี่ยนเป็นสีดำ ห้องเรียนนี้ไม่ได้มีขนาดใหญ่เท่ากับสนามประลองสัญญาณทำให้การปรากฏตัวของวงแหวนยานหมื่นปีสองวงสร้างแรงกดดันอย่างหนักในทันทีที่กระจายไปทั่วร่างกายของหัวอี้หาวในเวลานี้หัวอี้หาวได้รับการสนับสนุนจากกลิ่นอายของจักรพรรดินีแมงป่องน้ำแข็งมรกต มันเป็นสัญญาณที่ดุร้ายและเมื่อหัวอี้หาวได้ส่งกลิ่นอายของมันผ่านวงแหวนยานหมื่นปีสองวงเขาในบริเวณที่คับแคบชนี้กลิ่นอายที่ทรงอำนาจของมันทำให้นักเรียนรู้สึกเหมือนถูกบดขยี้เป็นชิ้นเล็กชิ้นน้อย ทันใดนั้นนักเรียนที่มีฐานการฝึกฝนที่อ่อนแอ ก็รู้สึกว่าวงแหวนยานของตัวเองโผล่ออกมาจากร่างกายแม้แต่รูปลักษณ์ของพวกเขาก็ซีดเผือก หวังเยียนขมวดคิ้วขณะที่เขาบอกกับหัวอีหาวว่า ไม่จำเป็นต้องเพิ่มผลลัพธ์เพิ่มเติมแล้วแค่รักษาระดับความเข้มข้นนี้เอาไว้ เพราะเขารู้สึกว่านักเรียนทุกคนคงจะฉี่รดแน่ถ้าหากหัวอีหาวจะปล่อยพลังของวงแหวนยานแสนปีภายในสถานที่ที่เล็กและแคบแบบนี้ต่อไป และเขาไม่ต้องการให้สิ่งนี้เกิดขึ้นอย่างแน่นอน การรักษาระดับความเข้มข้นไว้ที่หมื่นปีเป็นสิ่งที่ดีที่สุดสำหรับนักเรียนเหล่านี้ ต่อมาหวังเยียนก็พูดต่อไปว่า หลังจากบำเพ็ญตบะมานับหมื่นปีศาสตร์วิญญาณจะประสบกับการก้าวกระโดดเชิงคุณสมบัติโดยทั่วไปแล้วหากมนุษย์ต้องการจัดการกับศาสตร์วิญญาณอายุหมื่นปีเพียงลำพัง พวกเขาต้องมีความแข็งแกร่งอย่างน้อย6วงแหวน ถ้าหากเขาต้องการจัดการกับศาสตร์วิญญาณอายุ30,000 ปีเขาต้องมีความแข็งแกร่งของ7วงแหวนยานขึ้นไป และถึงแม้จะเป็นเพียงสิ่งที่เขาสามารถลองได้หลังจากได้รับกายแท้วิญญาณยุทธ ก่อนหน้านี้ข้าบอกว่าวิญญาจารย์ทั่วไป จะแข็งแกร่งกว่าสัญญาในระดับเดียวกัน แต่ในประวัติศาสตร์ของแผ่นดินบนดินแดนโต้หลัวของพวกเรา มีเพียงตัวอย่างเดียวของวิญญาจารย์ที่แข็งแกร่งที่สุด ซึ่งอยู่เหนือกว่าสัญญาที่แข็งแกร่งที่สุด นั่นเกิดขึ้นเมื่อ7ประหลาดสื่อไหลเคอร์รุ่นแรกยังคงมีอยู่ ตัวอย่างที่ดีที่สุดในหมู่พวกเขาคือ ผู้ก่อตั้งสำนักทางอาซูราถังซาน เป็นช่วงเวลาที่เผ่าพันธุ์มนุษย์ของพวกเราแข็งแกร่งกว่าสัญญาณ แต่เราไม่สามารถต่อสู้กับสัญญาณที่แข็งแกร่งที่สุดได้เสมอไป สำหรับสัญญาณที่บำเพ็ญตบะมาแสนปี แม้แต่ราชทินานามพรหมยุทธ์ก็พบว่าเป็นเรื่องยากที่จะต่อสู้กับมันเพียงลำพัง นั่นเป็นเพราะว่าศาสตร์วิญญาณที่สามารถบำเพ็ญตบะมาเป็นเวลาแสนปี จะมีสายเลือดทรงพลังที่สืบทอดมาอย่างแน่นอน และเพื่อกำราบสัญญาณแสนปีอย่างน้อยต้องเป็นอัครพรหมยุทธ์ระดับ 95 หรือมีกระดูกวิญญาณมากพอเท่านั้น ในอดีตศาสตร์วิญญาณเคยออกมาจากป่าใหญ่ชิงโต แล้วโจมตีโรงเรียนสื่อไหลเคอร์ของเรา ครั้งนั้นโรงเรียนต้องประสบกับความสูญเสียอย่างร้ายแรง ภายในป่าใหญ่ชิงโตมีสัญญาณบางตัวที่มีระดับเกินแสนปี จริงๆแล้วระดับแสนปีก็ไม่ใช่ขีดจำกัดของสัญญาณ เพราะมีสัญญาณบางตัวที่สวรรค์มอบพรสวรรค์ให้ และด้วยการพึ่งพาการบำเพ็ญตบะของพวกมัน พวกมันจะสามารถทะลวงขีดจำกัดระดับแสนปี แล้วไปสู่อาณาจักรใหม่ได้อย่างสมบูรณ์ ศาสตร์วิญญาณที่สามารถก้าวข้ามระดับแสนปีได้เหล่านี้ เรียกว่าศาสตร์วิญญาณเหนือธรรมชาติ ข้ารับประกันได้เลยว่าในป่าใหญ่ชิงโตยังซ่อนสัญญาณเหนือธรรมชาติเอาไว้ สำหรับเราผู้ที่เป็นวิญญาจารย์ ศาสตร์วิญญาณแสนปีเป็นสมบัติชิ้นหนึ่ง มันจะให้วงแหวนญาณแก่เรา100,000 ปี และกระดูกญาณรวม4ทักษะวิญญาณ แต่สัญญาณเหนือธรรมชาตินั้นคล้ายกับหายนะ แม้ว่าเราจะจ่ายราคามหาศาลเพื่อฆ่าพวกมัน แต่ก็เป็นเรื่องยากมาก ที่จะได้ของที่มีค่าจากร่างกายของพวกมัน นั่นเป็นเพราะว่า วงแหวนวิญญาณที่สร้างขึ้นโดยสัญญาณเหนือธรรมชาตินั้น ไม่ใช่สิ่งที่เราสามารถดูดซับได้โดยง่าย พอร่างกายของวิญญาจารย์อาจไม่สามารถต้านทานพลังของมันได้ โจซือเฉินอดไม่ได้ที่จะถามขึ้นว่า อาจารย์หวังครับ แม้แต่ราชทินานามพรหมยุทธ์ก็ไม่สามารถดูดซับได้หรอกครับ ท่านไม่ได้บอกหรือครับว่าหลังจากผ่านระดับ 90 และกลายเป็นราชทินานามพรหมยุทธ์ร่างกายของเราก็จะก้าวกระโดดเชิงคุณภาพ หลังจากพูดจบใบหน้าของเขาก็เปลี่ยนไป กลายเป็นขาวซีดเล็กน้อย เพราะหัวอีหาวได้ปลดปล่อยกลิ่นอายกดดันสัญญาณอายุ 10,000 ปีอย่างต่อเนื่อง และกลิ่นอายนี้ก็โจมตีจิตใจของนักเรียนอย่างไม่หยุดยั้ง พวกเขาจำเป็นต้องรักษาสมาธิเท่านั้นจึงจะสามารถระงับความกลัวภายในใจได้ หวังเยียนตอบอย่างไม่ค่อยพอใจว่าเจ้ากำลังต่อต้านสามัญสำนึกกับคำถามเหล่านี้ หากนี่เป็นการทดสอบเลื่อนระดับ พวกเจ้าคงถูกส่งกลับบ้านไปแล้ว บอกข้าทีว่าราชทินานามพรหมยุทธ์มีกี่วงแหวน โจซือเฉินตอบทันทีว่า9วงแหวนครับ อ้อใช่ หลังจากพูดจบเขาก็เข้าใจในทันที แน่นอนว่าราชทินานามพรหมยุทธ์นั้นมี9วงแหวน พวกเขาเป็นการดำรงอยู่ระดับสูงสุด แล้วพวกเขาจะเพิ่มวงแหวนยานอีกวงได้อย่างไร หวังเยียนกล่าวด้วยรอยยิ้มจางๆว่าในที่สุดเจ้าก็เข้าใจความผิดพลาดของตัวเอง หากเจ้าพยายามอย่างเต็มที่และสามารถต้านทานความกลัวในใจได้ อาจารย์จะบอกความลับแก่เจ้า ความลับนี้เป็นเรื่องเกี่ยวกับวงแหวนยานระดับสูงสุด นักเรียนทุกคนถูกดึงดูดโดยคำพูดของหวังเยียน และความกลัวในใจของพวกเขาก็ลดลง นักเรียนที่ปลดปล่อยวิญญาณยุทธของพวกเขาก็กำลังพยายามปิดการใช้งานวิญญาณยุทธ ต่อจากนั้นหวังเยียนกล่าวด้วยน้ำเสียงที่เคร่งขรึมว่า สิ่งที่โจซือเฉินพูดในตอนนี้ขาดกับหลักความคิดพื้นฐาน แต่ข้าจะบอกเจ้าในเรื่องนี้เอง ในประวัติศาสตร์บนดินแดนโต้หลวกของเรานั้น มันไม่ใช่ว่าไม่มีวิญญาจารย์ที่มี10วงแหวนญาณ ข้อมูลลับนี้ถูกบันทึกไว้ในโรงเรียนสื่อไหลเคอร์ของพวกเรา10วงแหวนญาณอย่างนั้นหรือ หลังจากได้ยินคำพูดเหล่านั้น นักเรียนทุกคนก็ตกใจ ความกลัวในใจของพวกเขาก็ลดลงไปอีก หวังเยียนกล่าวว่าหัวข้อหลักในการค้นคว้าของข้าคือ วิญญาณยุทธและวงแหวนญาณ หลังจากค้นคว้ามามากมาย ข้ารับรองได้เลยว่าเป็นไปได้ที่จะมี10วงแหวนญาณ และการมีวงแหวนญาณ10วงนั้นก็เท่ากับการเป็นเทพเจ้า ตามบันทึกของโรงเรียนของพวกเรา มีข้อมูลบางอย่างเกี่ยวกับบุคคลที่มีวงแหวนยาน10วงว่าเป็นบุคคลที่มีอำนาจระดับเทพเจ้า และบุคคลนี้ก็เป็นคนที่ข้าพูดถึงก่อนหน้านี้ เขาคือผู้ก่อตั้งสำนักถังบรรพบุรุษถังซานในบรรดาวิญญาณยุทธคู่ของเขา วิญญาณยุทธหลักของเขาคือจักรพรรดิอินคาม มีวงแหวนยาน10วง นักวิจัยรุ่นหลังๆจึงตัดสินใจเรียกพวกมันว่า วงแหวนยานระดับเทพเจ้า ในบรรดานักเรียนทั้งหมดในชั้นเรียนหวังตงเป็นคนที่เผชิญกับแรงกดดันน้อยที่สุด เพราะเขาคุ้นเคยกับหัวอี้หาวเป็นอย่างมาก และทั้งสองคนก็สามารถประสานวิญญาณยุทธของพวกเขาได้ มันจึงไม่สำคัญว่าหัวอี้หาวจะใช้ความสามารถอะไร เขาจะไม่รู้สึกหนักใจกับภัยคุกคามจากพวกมันเลย แต่เมื่อเขาได้ยินคำพูดของหวังเยียน เขาก็อดไม่ได้ที่จะถามว่า อาจารย์หวังครับ แล้ววงแหวนยานระดับเทพเจ้ามีสีอะไรครับ หวังเยียนก็ตอบว่าข้าไม่รู้จริงๆ แต่จากบันทึกทางประวัติศาสตร์ วงแหวนยานที่ 9 ของจักรพรรดิคามของบรรพบุรุษถังซานนั้นเป็นสีน้ำเงินทอง ส่วนวิญญาณยุทธที่สองของเขาคือค้อนเท่าเทียน ซึ่งวงแหวนยานที่ 9 นั้นมีสีที่ต่างกัน มันคือสีทองเข้ม เป็นไปได้มากกว่าว่ามันอาจเป็นวงแหวนยานระดับเทพเจ้า จากสิ่งนี้เราสามารถสรุปได้ว่า วงแหวนยานระดับเทพเจ้าทั้งหมดจะมีรูปลักษณ์ที่แตกต่างกันออกไป หวังตงก็ถามต่อว่า ท่านไม่ได้เพิ่งบอกหรอครับว่าวงแหวนยานที่ 10 เป็นวงแหวนยานระดับเทพเจ้า แล้ววงแหวนยานที่ 9 ของบรรพบุรุษถังซานสามารถเป็นวงแหวนยานระดับเทพเจ้าได้อย่างไร หวังเยียนยิ้มเล็กน้อยก่อนจะบอกว่า ก่อนอื่นเราต้องพูดถึงศาสตร์วิญญาณในตำนานที่เคยมีอยู่บนดินแดนโต้หลัวของเราก่อน แม้แต่ในหมู่อาจารย์ภายในโรงเรียนก็มีเพียงไม่กี่คนเท่านั้นที่รู้ความลับนี้ ศาสตร์วิญญาณในตำนานนี้เป็นที่รู้จักในนามราชาวานปีศาจทะเลลึก และการฝึกฝนของมันก็น่าจะใกล้ระดับล้านปีแล้ว แต่ก็ไม่มีใครทราบชัดเจนแน่นักว่าการบำเพ็ญตบะของมันถึง1 ล้านปีจริงหรือไม่ ตามบันทึกทางประวัติศาสตร์ของพวกเรา แต่เมื่อบรรพบุรุษถังซานดูดซับวงแหวนยานของมัน มันก็หลอมรวมเข้ากับพลังบางอย่างในร่างกายของเขา ซึ่งทำให้มันกลายเป็นวงแหวนยานระดับเทพเจ้าสีทองเข้ม บรรพบุรุษถังซานได้ทะลวงผ่านจุดสูงสุดของการฝึกฝนไปแล้วณจุดนี้หมายความว่าพลังวิญญาณของเขาได้มาถึงระดับ100และเขาก็กลายเป็นเทพเจ้า ด้วยความช่วยเหลือของวงแหวนวิญญาณที่10ของวิญญาณยุทธหลักของเขาอย่างจักรพันธ์คามเขาจึงสามารถสังหารราชาวานปีศาจทะเลลึกได้ เมื่อหวังเยียนพูดเกี่ยวกับวงแหวนวิญญาณระดับเทพเจ้าของบรรพบุรุษถังซานจบหัวอี้ห่าวก็ตกอยู่ในความไม่เข้าใจ หลังจากได้ยินเกี่ยวกับความเป็นไปได้ของสัญญาล้านปีที่อาจปรากฏตัวขึ้นในอดีตเขาก็ตกตะลึงจนพูดไม่ออก ในขณะนั้นเขาจึงอดไม่ได้ที่จะถามว่าอาจารย์หวังครับ แล้วราชาวานปีศาจทะเลลึกบรรลุการบำเพ็ญตบะถึงล้านปีจริงหรือไม่ครับ หวังเยียนส่ายหัวก่อนจะตอบว่าสิ่งที่เกิดขึ้นจริงนั้นซับซ้อนมาก จากการค้นคว้าจำนวนมากที่ดำเนินการในช่วงหลายหมื่นปีโดยวิญญาจารย์ผู้ทรงพลัง โดยปกติแล้วศาสตร์วิญญาณจะถูกจำกัดชีวิตไว้ที่100,000 ปีเมื่อมันมาถึงขีดจำกัดนี้พวกมันจะพบกับภัยพิบัติพวกมันจะต้องเลือกระหว่างการพยายามทะลวงขีดจำกัดหรือแปลงกายเป็นมนุษย์ก่อนหน้านี้ข้าบอกว่าศาสตร์วิญญาณที่สามารถทะลวงขีดจำกัดนี้ได้เรียกว่าศาสตร์วิญญาณเหนือธรรมชาติแต่พวกมันทั้งหมดยังคงต้องเผชิญหน้ากับภัยพิบัติเช่นนี้ในทุกๆแสนปีเมื่อพวกมันทะลวงผ่านภัยพิบัติครบ10ประการได้พวกมันก็จะกลายเป็นสิ่งมีชีวิตที่ใกล้เคียงกับเทพเจ้า หากพวกมันสามารถก้าวผ่านประตูทองคำและแปลงสภาพเป็นมังกรได้พวกมันก็จะสามารถกลายเป็นเทพเจ้าที่แท้จริงได้ เท่าที่ข้ารู้มาศาสตร์วิญญาณไม่เคยทำขั้นตอนนี้สำเร็จแม้แต่ราชาวานปีศาจทะเลลึกก็ไม่ใช่ข้อยกเว้น โดยไม่คำนึงถึงว่าจะสามารถบรรลุการบำเพ็ญตบะถึง1 ล้านปีได้หรือไม่ มันก็เป็นเพียงสัญญาณเหนือธรรมชาติตราบใดที่มันไม่สามารถกลายเป็นเทพเจ้าได้ แน่นอนว่ามีเพียงเทพเจ้าเท่านั้นที่สามารถทำให้ศาสตร์วิญญาณเหนือธรรมชาติที่น่าสะพรึงกลัวเหล่านี้ยอมจำนนได้ หากใครมีพลังไม่มากเท่ากับบรรพบุรุษถังซานต่อให้คนที่สามารถฆ่าสัญญาณเหนือธรรมชาติอย่างราชาวานปีศาจทะเลลึกได้ก็ไม่สามารถดูดซับวงแหวนยานและกระดูกวิญญาณของมันได้อย่างสมบูรณ์ หัวอี้ห่าวก็ถามต่อว่า อาจารย์หวังครับ ก่อนที่บรรพบุรุษถังซานจะกลายเป็นเทพเจ้า และจากโลกของเราไป เขามีวิญญาณยุทธอื่นนอกเหนือจากจักรพรรดิเงินคามและค้อนเฮ้าเทียนของเขาหรือไม่ครับ หวังเยียนส่ายหัวพร้อมตอบว่าไม่มีแล้ว เมื่อบรรพบุรุษถังซานต่อสู้กับสำนักวิญญาณยุทธครั้งสุดท้าย ฝ่ายตรงข้ามสองคนที่เขาเผชิญหน้านั้นก็อยู่ในระดับเทพเจ้าทั้งคู่ ตามบันทึกทางประวัติศาสตร์อย่างน้อยสถานการณ์ที่บรรพบุรุษถังซานครอบครองสามวิญญาณยุทธนั้นไม่ปรากฏ อี้ฮาว ทำไมเจ้าถึงถามอะไรแบบนี้
ก็จบลงไปแล้วนะครับสำหรับคลิปนี้เป็นไงบ้างครับ สนุกไหมครับ เรื่องราวเหตุการณ์ในตอนหน้าจะเป็นอย่างไรนั้น รอลุ้นและติดตามไปด้วยกันนะครับ สำหรับคลิปนี้เสี่ยวเอ้อขอตัวลาไปก่อน และพบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ